ซื้อสลากออมสินนะครับลุ้นทุกเดือนซื้อ 500,000 บาทนะครับถูกรางวัลการันตีแบบแน่นอนคือ 5 หมายเลขนะครับทุกงวดตลอด 24 งวดนะครับตลอด 2 ปีเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น รางวัลที่1นะครับ30 ล้านบาทเลย แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมาย ฝากครบ 2 ปีได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับหน่วยละ 1 บาทนะครับเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับอยากฝากสลากออมสินนะครับเงินต้นไม่หายได้ลุ้นรางวัลและยังได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาสลากออมสินนะครับถูกสลากได้รางวัลเท่าไหร่นะครับแคมเปญณปัจจุบันสลากออมสินพิเศษ2ปีแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับ รางวัลที่1 30 ล้านบาทนะครับและยังมีรางวัลพิเศษที่มีโอกาสลุ้นอีกเพิ่มเข้ามาบวกเพิ่มอีก50 ล้านบาทนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะนอกจากมูลค่ารวมรางวัล80 ล้านบาทที่คุณมีโอกาสที่จะถูกแล้วเมื่อฝากครบนะครับยังรับดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะครับจากเดิมเนี่ยมันไม่กี่บาทหรอกนะครับตอนนี้เป็น 1.2 บาทต่อหน่วยนะอันนี้ดอกเบี้ยที่เพิ่มเข้ามาเรียกว่า ฝากลุ้นรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็ถือไปครบได้รับนะครับเงินต้นคืนนะครับพร้อมอัตราดอกเบี้ยต่อหน่วยที่ บวกเพิ่มเข้าไปในหน่วยละ1บาท20 สตางค์นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับรางวัล พิเศษ50 ล้านบาทเนี่ยนะครับจำนวน1รางวัลซึ่งรางวัลนี้นะครับ ระยะเวลาฝากนะครับถึง30 พฤศจิกายน 2566 แล้วก็กำหนดการออกรางวัลพิเศษวันที่1 ธันวาคม 2566 จำนวน1รางวัลโดยจะกำหนดงวดและหมวดอักษรของรางวัลพิเศษ50 ล้านบาทไม่ธรรมดานะครับบางคนบอกว่าถูกยากไหมมันถูกยากแน่นอนแหละมันเป็นรางวัลใหญ่นะแต่มันก็มีโอกาสนะครับถ้าคุณยิ่งฝากเยอะมันก็มีโอกาสที่จะถูกมากยิ่งขึ้นนะครับ รางวัลอื่นๆล่ะนะครับในรางวัลสลากออมสินนะครับมันจะมีรางวัลที่1นะครับจำนวน1รางวัลนะครับเงินรางวัลละ30 ล้านบาทนะครับรางวัลที่2 1รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่3 5รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่4 10รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลที่5 15รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัว1รางวัลรางวัลละ200บาทรางวัลเลขท้าย3ตัว1รางวัลรางวัลละ40บาทนะครับเมื่อคุณฝากสลากครบ2ปีนะครับนอกจากจะได้ไอ้เงินที่คุณฝากคืนแล้วนะครับมันยังได้รับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หน่วยละ1บาท20 สตางค์เนี่ยเพิ่มเข้ามาเป็นเหมือนคล้ายๆดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 0.6% นะครับถอนคืนจะได้รับ 101 บาท 20 สตางค์นั่นเองการออกรางวัลพิเศษนะครับทุกวันที่ 1 ของเดือนโดยทำการถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์นะครับผ่าน Facebook นะครับผ่าน YouTube ของธนาคารออมสินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สลากออมสินนะครับ ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับลุ้นรางวัลอื่นๆนะครับแล้วก็เมื่อครบนะครับก็ยังได้อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มเข้ามาอีกเรียกว่าคุณฝากปุ๊บเงินต้นไม่หายไปไหนนะครับไม่มีทางหายไปไหนคุณได้ลุ้นรางวัลอื่นๆและก็รางวัลใหญ่ด้วยนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ2ปี 500,000 บาทจะได้รับ 5,000 หน่วยนะครับซึ่ง 5,000 หน่วยนั้นนะครับจะการันตีนะครับว่าถูกรางวัลนะครับว่าถูกรางวัลทุกงวดแน่นอน5หมายเลขด้วยกันนะครับโดยเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวนะเลขท้าย3ตัวงวดละ40บาทนะครับ5รางวัล40คูณ5ก็200บาทต่องวด200คูณ24ก็ 4,800 บาทรับไปเลยนะครับครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ101บาทนะครับคูณ 5,000 หน่วยก็ 505,000 บาทถูกรางวัลทุกงวดนะครับ200คูณ24ก็ 4,800 บาท 55,000 บาทบวก 4,800 บาทนะครับเป็น 59,800 บาทนะครับรับไปเลยก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับมาดูสลากออมสินนะครับถูกรางวัลเท่าไหร่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ